เอาละครับกลับมา
กลับมาฟังเรื่องราวที่เป็นสาระดีๆบ้างนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่ฟังนิทานชาดกนะคะคือขึ้น
ชาดกเนี่ย
ขึ้นเยอะมากใช่ไหม
ครับ
<laughs> จะเล่นมุกนี้
ผมจะเล่าให้ฟังไหม
เออ
เรื่องชาดกเนี่ยนะ
ฮะ
แต่ไม่เล่าแล้วไม่เล่าแล้ว
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ครับมีไร่ชาอยู่ไร่หนึ่งนะครับ
ค่ะ <laughs> ดกดก
ก็ออกไปเก็บกันแต่เช้านะครับเก็บก็ไม่เสร็จสักทีนะ
เฮ้ ยนะ ค่ะเพราะอะไรคะ
ชาดก
<laughs>
นะครับ
อ่ะพาไปไร่ชา <laughs> ไม่ใช่ไปภูอีเลิศค่ะภูอีเลิศอยู่ที่ด่านซ้ายจังหวัดเลยคุณผู้ชมคะจับตาดูดีๆนะคะว่าช่วงที่จะเข้าสู่หน้าหนาวเนี่ยเราจะได้เห็นความสวยงามของภูอีเลิศค่ะไปยังไงก่อนนี่ไปเลยค่ะภูอีเลิศของเราเพราะว่าช่วงนี้หมอกค่อนข้างจะหนานะคะ
อากาศดีแล้วเนาะ
ปลายฝนต้นหนาว
เนาะอากาศดีน่าท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชม
เออ จะบอกว่าอุณหภูมิเขาลงถึงสิบแปดองศาแล้วเด้อ
นี่ ว้าวโอ้เมืองเลยนี่มันเป็นเมืองที่มีความแบบว่าเย็น
เพราะฉะนั้น ค่ะ
เนาะ
ถ้างั้นอุณหภูมิขนาดนี้ได้เห็นทะเลหมอกแน่นอนเลยค่ะ
อื ม
ก็เป็นจุดที่ มองเห็นเขาเรียกว่ามันเป็นจุดเชื่อมนะคะระหว่างไทยกับลาวด้วยนะคะ
ฮะ
อ่า
ถึงเหรอ
คือด่านซ้ายอยู่ชายแดนอยู่แล้วด่านซ้ายชายแดนแคว้นเมืองหน้าด่านเห็นไหมตำรวจทหารอ่านั่นแหละ
เหรอ มองเห็นฝั่งประเทศลาวเลยเหรอ
มันมันมันเป็นทิวเขาภูอีเลิศเนี่ยนะเป็นทิวเขา
อืม แต่ไม่ได้ถึงขั้นเห็นบ้านเรือนใช่ไหม
อ่ามันมันเป็นการเป็นเป็นเป็นการทอด
น่าจะเห็นทิวเขา
ที่ปกคลุมและมีร่องเขา
อืม
นะคะที่เชื่อมกัน
เออแต่พื้นที่สวยจริงนะ
สวยค่ะ
พอขึ้นไปบนเขานี่เห็นบ้านเรือนประชาชนอยู่ด้านล่างหมดเลยเนาะ
อืม ค่ะเขาก็เลยทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะชื่อว่าชุมชนท่องเที่ยวบ้านปากหมัน
เออ ครับ อืม
คุณนรเศรษฐ์ประธานกลุ่มเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงๆความสูงของภูอีเลิศเนี่ยสูงถึงหกร้อยยี่สิบเมตรจากระดับน้ำทะเลเพราะฉะนั้นอากาศจะเย็นสบายนะคะแล้วทะเลหมอกจะปกคลุมในระยะทางสามสิบกว่ากิโลเมตรมองเห็นผืนคล้ายๆเป็นพรมสีขาวเลยนะคะเป็นปุยนุ่นสีขาวสุดลูกหูลูกตา
ครับ
เขาก็เลยมีบริการรถอีแต๊กของชาวบ้านพาขึ้นไปยอดภูสามารถไปกางเต็นท์ได้ค่ะนอนชมวิวได้นะคะท้องฟ้าสวยงามถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับเป็นแกรนด์แคนยอนแห่งจังหวัดเลยก็ว่าได้อ่า
อื ม
ก็มีจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะอุ้ยสังเกตนะคะว่าเขาห่มผ้ากันแล้วเนาะ
โอ้
ขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยคือหนาวนะ
ครับ
หนาวเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเที่ยวแบบผจญภัยก็แนะนำภูอีเลิศเป็นหมุดหมายปลายทางไปไม่ยากค่ะเพราะว่าชาวบ้านเขามีรถอีแต๊กพาขึ้นไป
ครับ
เตรียมแจ็คเก็ตไปซะหน่อยนะคะเผื่อว่าอากาศจะหนาวเย็นจะได้เที่ยวได้สนุกเนาะ
ปีนี้ว่าไปแล้วผมว่าอากาศหนาวนี่น่าจะน่าจะหลายวันอยู่เนาะ
เพราะอะไร
เพราะว่าฝนตกเยอะ
น้ำเยอะ
น้ำเยอะนะครับปีนี้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับฝนตกเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้น อากาศหนาวก็น่าจะอยู่กับบ้านเราพักใหญ่แหละนี่ยังไม่ถึงอากาศหนาวดีนะก็เห็นหมอกโอ้โห ดูยังเหมือนภาพวาดจริงเลยนะคุณรัชนี
อืม
ความสวยงามของธรรมชาตินะครับนี่เมืองเลยบ้านเรานะ อ่า เอาละฮะท่านผู้ชมครับเมื่อเที่ยวแล้วก็จะพาไปหาอะไรทาน นะครับของที่เราทานอยู่เป็นประจำแล้วก็ไม่เคยเบื่อเลยมันก็คือก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวแต่ละที่เขาก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันไป นะฮะจะพาไปดูก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ ของคุณยายนะครับ ยายเขาเรียกอะไรยายนางเออยายนางเขาเรียกยายนาง
อืม ยายนาง
นะฮะ นี่ยายนางเตี๋ยวโครงไก่ครับ วันหนึ่งแกขายเยอะว่างั้นนะ เออ เหตุเพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่ของแกเนี่ย รสชาติมันเข้มข้นแล้วก็โครงไก่ของต้องต้องเปื่อยๆด้วยนะคุณรัชนี
ค่ะ
จัดชามใหญ่ให้ลูกค้าเลย นะครับ เคล็ดลับเนี่ยก็คือเน้นสดใหม่ทุกวันอยู่แล้วนี่แน่นอน นะฮะ เริ่มด้วยการต้มน้ำซุปโครงไก่ ว่ากันตั้งแต่ตีสี่นั่นแหละครับยายนาง
<coughs>
นะแล้วก็ผสมเครื่องเทศ เครื่องตุ๋นยาจีน
โอ้โฮเปื่อย
นะครับ
เปื่อยไม่เหลือเลย
หอมนี่เปื่อยไหม
อืม กระดูกยังเปื่อยเลยอะ
ความเปื่อยแบบนี้แหละครับมันคือเคล็ดลับความอร่อยของแกแกตุ๋นตั้งแต่ตีสี่นะไม่ใช่
คือคือแกเอาโครงไก่ใส่ไปในถุงด้วยเหรอคะ?
ใช่ เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับคือสไตล์ที่แตกต่างใช่ไหม
อ๋อ
แล้วใครก็ตามถ้าทำก๋วยเตี๋ยวนะ
อา
ท่านมาตั้งหม้อแล้วขายเลยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้เรื่องหรอก
มันไม่มีทางเลย
มันไม่ ไม่อร่อยเนาะ
ใช่มันไม่มีทางที่จะนัวที่จะอร่อยเลย
อ๋อแก อ่าดูนะคะแกลวกเส้นเสร็จแล้วแกเอากระชอนตักตัวที่เป็นโครงไก่ที่เปื่อยอะค่ะ
อ่า ใช่ครับ
ใส่เข้าไป
เพราะว่าตัวโครงไก่นี่แหละครับคือความเขาเรียกหวาน
น้ำต้มกระดูก
ต้มกระดูกไก่กระดูกหมูกระดูกเนื้ออะไรก็สุดแท้แต่นะครับ
อืม อื ม
โอ้แกขายวันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เยอะเอาเฉพาะ
อื ม
น่องไก่ปีกไก่เนี่ยก็เป็นสิบสิบกิโลครับต่อวัน
เออ
คิดดูก็แล้วกัน นะฮะ
เออ นี่ถ้าเราจะขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
เออแกเล่าบอกว่าเริ่มต้นก็ด้วยความที่เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
เราต้องตุ๋น อา
ทำกินในครอบครัวอยู่บ่อยๆเอ๊ะมีคนบอกว่ามันอร่อยนะนู่นนี่นั่นก็ปรับปรุงสูตรเรื่อยมาครับตามความชอบของแกแล้วก็คำแนะนำของลูกค้าก็เขาก็แนะนำมาก็ทำมาเรื่อย
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยได้ก๋วยเตี๋ยวโครงไก่แบบเปื่อยๆแบบนี้ แล้วให้เยอะนะครับ
อืม
ลูกค้าก็ชอบอกชอบใจ แกเปิดขายสิบโมงครึ่งไปถึงบ่ายสามแค่นั้นแหละครับก็หมดแล้ว
ค่ะ อืม
หยุดวันอาทิตย์นะฮะ เป็นไง น่าทานไหม
น่าทาน
น้ำก็ข้นนัวอย่างนี้เลยครับอ่ะไปฟังดูฮะ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ทำอะไรขายตามสั่งนะ ขายตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวแต่ทีนี้มันมันหลายอย่างสู้ไม่ไหวก็เลยว่าก๋วยเตี๋ยวขายดีกว่า
อืม
ก็เลยมาทำก๋วยเตี๋ยว
แล้วมันเป็น
ค่ะก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวเลย
เป็นสูตรของเราเองโครงไก่
ใช่เราทำของเราเองก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆอ่ะ ถามลูกค้าด้วยเขาต้องการอะไรก็เอามาให้เขาเอาเพิ่มมาให้เขา
น้ำซุปน้ำซุปอะไรเราต้มเองเราเจียวเอง
ทำเองใหม่สดทุกวันเหลือยายเททิ้งทุกวันเลยนะ ซุปนี่สดใหม่ทุกวันค่ะยายไม่เก็บ
อ๋อ
เก็บแต่พวกนี้ น่องปีกอะไรมันเก็บได้ใช่ไหมล่ะ
ที่ที่ตุนไว้
ใช่แต่ว่าน้ำซุปไม่ทิ้งเลย
แล้วเราเราตื่นเช้ามาทำเองเลยเหรอครับ
ทำเองย้ายไปตลาดตีสี่
มาตุนไว้
อ้าวนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับได้ดูรายการเรื่องพบค่ำก็ได้เห็นเคล็ดลับหรือว่าเทคนิควิธีการว่าคุณยายทำยังไงถึงได้ขายได้เงินได้ทองขายดีวันละสิบกิโลไก่เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนี้ไม่ธรรมดานะคุณรัชนีนะ
อืม
เออก็ต้องบอกว่าดูชามของแกสินะฮะ นี่
อืม ก็เป็นสูตร
ถือว่าขายเยอะนะ
ค่ะ
นะครับ
โครงไก่มันก็จริงๆมันมีเนื้อติดเยอะนะ
อ้าว อืม
เพียงแต่ถ้าไม่เปื่อยมันก็จะกินยากแค่นั้นเองนะคะ
ครับ อ่าเอาล่ะครับท่านผู้ชมพักก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ